ยินชัดเจนเลยจ้ะ
ไหนไหนไหนดูไลฟ์หน่อยสวัสดีทุกคน วันนี้เดี๋ยวโอ้โห ให้ทูตสวรรค์ กระจ่างกลางดึกนะ สว่างกระจ่าง ทรงพลังไม่ไหวแล้วก็มีแต่ความฟินล้วนๆนะ จะมาแจกเพชรแจกของดีกันก่อนที่ทุกคน จะตื่นขึ้นมา <laughs> ไม่ใช่ก่อนไปนอนนะ ก่อนทุกคนจะตื่นขึ้นมา ฮ่าเด้ออ่ะ สวัสดีจ้านี่ครูกำลังอยู่กับเจ้าอ้อนนะ เจ้าอ้อนก็คือต่อสายซอสตรงมาเลยนะ ต่อท่อสะดือตรงมาเลยเห็นไหมล่ะ แล้วก็จะมาขยี้ของดีให้เด็กๆในวันนี้ สวัสดีลูก
สวัสดีจ้า
เย้ เจ้าอ้อนทูตสวรรค์นางฟ้าไงลูกอ่านี่เขาเคยมาเรียนสดกับครูในคลาสอะไรนะลูกจากวานมาร์เก็ตติ้งหรือกฎทองคำนะ
กดทองคำทำเงินล้านค่ะ
กฎทองคำทำกันดานอ่ะทุกคนได้ยินเสียงไหม อ่ะฝากแชร์แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแชร์ก่อนนะรัวๆ